วันนี้จะมาชม บรรยากาศที่สวนนะครับ ที่นา เป็น สวนที่ใช้ มา ทำ เกษตรผสมผสาน ปลูก ต้นไม้ปลูกไม้ผล ทำปศุสัตว์ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลานะครับ อันนี้คือ ที่นอน เวลามานอนเฝ้าที่สวนนะครับ ตอนกลางคืน ส่วนนี้ก็เป็นพวกไก่ที่เอามาเลี้ยงมาเพาะ เอามาจากบ้านที่ โคราช ส่วนด้านหน้าก็เป็น เล้าไก่ครับ สองข้างนี้ด้านข้างนี้ก็เป็นพวก หญ้าครับ ที่เอามาปลูกตั้งแต่ ตอน ถมดินใหม่ๆ แต่ก่อนตรงนี้มันเป็น แปลงนาครับ ยายเขาแบ่ง ให้ทำส่วนหนึ่งตอนแรก ว่าจะเลี้ยงหมู แต่เผอิญ มี ค่าใช้จ่ายจำเป็นนะต้องไปซ่อมแซมบ้านก็ต้องเอาส่วนนั้นไปทำบ้านก่อน ก็เลยไม่ได้มาลงหมู ก็เลย แบ่งส่วนหนึ่งมาทำตัวนี้ก่อน นี่ก็ทำได้ประมาณ เกือบ 2 ปีครับ เข้า 2 ปี ค่อยๆทำคนเดียวเรื่อยๆ แล้วไก่นี้พวกนี้ก็ทำเองครับ ส่วนมากจะทำเองทั้งหมดครับ ก็เป็นการเริ่มต้น ของการ มาใช้ชีวิต ที่ ต่างจังหวัด ลาออกจากงานประจำที่ กรุงเทพ นี่ก็เป็น แหล่งน้ำ ใช้ในการ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ด้านฝั่งนู้นก็จะเป็น ทุ่งนาครับที่ใช้ปลูกข้าว ต้นไม้ก็ปลูก ไปบ้างครับส่วนน้อย ไม่ค่อยได้มีเวลามาดูแลเท่าไหร่ครับอันนี้เพิ่งจะ มาดูแลเต็มที่ก็ ตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วครับ ก่อนหน้านั้นก็พูดตรงก็ปลูกทิ้งครับ ให้เทวดา <laughs> ดูแล ส่วนนี้ก็ เล้าไก่เล็ก แต่เมื่อคืนโดนหมาเล่นไปแล้วครับ ไม่เหลือครับ อันนี้ไก่ที่อยู่ในคอกใหญ่ออกมา <laughs> คือร่องรอยหมาครับ เมื่อคืนไม่ได้มานอนเฝ้าครับฝนตก มา เช้าโดนเล่นไปแล้วครับ เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับ เพาะใหม่ เลี้ยงใหม่ นี่คือสภาพปัจจุบันนะครับ แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะครับ มาอยู่ใหม่ๆ เป็น กระท่อมเปล่าๆโล่งๆ ไม่มีอะไรกั้นนี่เอาพวกผ้าพวกอะไรมากั้น ต้นไม้ก็เอา หาซื้อมาปลูก แต่ก่อนก็ลงกระชังเลี้ยงปลาครับ แต่อันนี้น้ำก็ ลดลงเร็วพอสมควรเพราะฝั่งนู้นยายเขา ปลูกผักครับ ปลูกผัก พอได้ขายครับอยู่บ้านยาย รายได้ พริกตะไคร้ มะเขือต้นหอม ผักชี สะระแหน่ครับ ได้ขายครับ นี่กระชังปลาที่ลงว่า แรกๆตอนนี้ ไม่ได้ลงแล้วเพราะกระชังขาด เสื่อมอายุตามการใช้งานครับ ลงแรกๆก็เกือบ2ปีแล้วก็ผุโดนแดดโดนฝน บางที ฝนตกแรงๆหน้าฝนทำนาทำนาน้ำท่วม น้ำท่วมกระชังครับ เอาปลาไม่ทัน แต่ปลาก็อยู่นี้นะครับ ส่วนมาก ไม่ได้อยู่นะครับ ส่วนมาก คำว่าส่วนมากนี่คือ พวกมาขโมยไปกินนะฮะ ส่วนมาก <laughs> ผมไม่ค่อยได้มาเฝ้า เพิ่งจะออกมาอยู่เต็มตัวเมื่อช่วง ต้นปีครับที่ผ่านมาครับ นี่ก็ เป็นบรรยากาศครับ ที่นา ที่สวนที่มาอยู่ครับ ก็ค่อยๆทำไปครับ หาความรู้ ทำอะไรได้ก็ทำครับ ทำที่ตัวเองชอบครับ ไม่เอาที่ถนัดครับ เอาที่ชอบ ชอบก่อนครับ แล้วก็ไปหาความรู้มาครับ หาความรู้มาก็ มาเริ่มทำครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ ที่ทุ่งนา วันนี้อากาศดีครับ ไม่ร้อนครับ ไม่มีแดด เมื่อวานก็ฝนตก วันก่อนฝนตกครับ วันนี้ไม่มีแดด ครึ้มๆครับ เดี๋ยว ตรงนี้จะ เดี๋ยวถางครับ ไม่ถางครับ กวาดเอาเศษอันนี้ออก แล้วก็ เดี๋ยวจัดระเบียบใหม่ครับ เดี๋ยวรอดู ครั้งหน้าว่าจะมาปลูกอะไรตรงนี้ครับ แนวต้นกล้วยเนี่ย ส่วนดินตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์ครับ ไปปรับพื้นที่ตรงไหนไม่ได้ดับ เดี๋ยวมีโครงการจะทำ อะไรอีกเยอะครับ เดี๋ยวคอยดูกันครับ โอกาสหน้าครับ คลิปหน้า โอ้ลมเย็นครับวันนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณ สัก20องศาได้ครับอากาศกำลังดีครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเอาวัวมาผูกครับผมฝนจะตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยไม่มีวัวให้ดูฮะ โอเคครับเดี๋ยวโอกาสหน้าครับมาดูกันครับว่าทำอะไรกันต่อไปครับ พอมาพูดถึง การกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านครับว่า เป็นไป ยังไงครับ ลำดับเหตุการณ์แบบ ถึงยังไงตัดสินใจมาอยู่บ้านครับคิดยังไงอะไรยังไงมันจะอยู่ได้ไหมอยู่บ้านเงี้ย มีงานทำไหมมาทำอะไร จะเอาตัวเองรอดไหมเดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์ครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับผม